เปิดวงจรปิดนาทีชน ขุน ชานนท์พร้อมรับผิดชอบ แต่ขอต่อค่าเสียหาย เหลือแค่หนึ่งหมื่นจากกรณีดาราชายรายหนึ่งขับรถชนหญิงสาว ได้รับบาดเจ็บบอกไว้จ่ายแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น แต่ก็หายเงียบไร้การรับผิดชอบ ขอเยียวยาบอกดำน้ำอยู่ ก่อนที่จะมีคำใบ้หลุด พุ่งเป้าไปที่ขุน ชานนท์ จนทำเอาชาวเน็ตถล่มไอจีเละเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดหนุ่มกรรชัย ผู้ประกาศข่าวรายการโหนกระแส ก็ต่อสายตรงไปยังขุน ชานนท์ ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผย ขับรถชนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา วันนั้นขุนจะเอารถอีกคันเพื่อไปขึ้นเขา ข้างหน้าเป็นทางแยก เขาทำทางเป็นทางเบี่ยง ผมเลี้ยวซ้ายทางเบี่ยงเพื่อเข้าทางหลัก น้องมาชนประตูผมด้านซ้าย เขาก็ล้ม ผมก็จอดไฟกระพริบไว้ และผมไปเอามอเตอร์ไซค์เขาขึ้นมา แฟนผมไปคุยกับเขาและรอแฟนเขามารับ และผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามเขาไปส่งที่คอนโดประมาณนี้สำหรับค่าเสียหาย วันนั้นยังไม่มีการตกลงให้แค่เบอร์โทรศัพท์แฟนผมไป และให้ถ่ายรูปบัตรประชาชนผมไป ถ้าผิดจริงก็พร้อมรับผิดชอบ ซึ่งต่อมาทางด้านหนุ่ม ได้เปิดคลิปวงจรปิดหน้าที่เกิดเหตุ ทั้งนี้ค่าเสียหายรวมแล้ว เฉียด สามหมื่น บาท แต่คุณแม่ขอแค่ สองหมื่น บาท ซึ่งทางด้านขุน ชานนท์พร้อมโอนเงินจ่ายให้ สองหมื่น ตามที่คุณแม่ต้องการ ซึ่งงานนี้หนุ่มกรรชัยก็ขอช่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งคุณแม่นั้นจะได้ไม่ต้องหาเพิ่ม รวมแล้วค่าเสียหายให้คุณแม่ สามหมื่น บาท ในขณะที่ทางด้านคุณแม่ของน้องผู้บาดเจ็บ ก็บอกว่าขอให้โซเชียลจบลงตรงนี้ อย่าไปว่าอะไรเขาอีก เขารับผิดชอบแล้ว ซึ่งทางด้านขุนก็ได้ขอโทษคุณแม่และน้องด้วยเช่นเดียวกัน นั่นเองล่ะค่ะ